เอาล่ะ วันนี้เราจะมา
เดี๋ยวไอ้ที่น้องมัดบอกน่ะพี่บอยคุยบริษัทได้ไหม
เอ่อเอ๊ะ
ไอ้ไอ้ตรงนี้แหละ หรือว่าคุยคุยที่ยุ้ย
เอาล่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Jim's computer กัน
ไม่ใช่ วันวันทำงาน work day
โอ้โหเมื่อกี้แตกตายแล้วออกเกมหมดแล้ว
ให้เขายื่นให้เขายื่นอย่างน้อยสองบริษัทนะ
พอดีผมกลับมาแล้วอ่ะ อืม
เป็นคนตลกนะ
อืม เช้าที่แจ่มใส ตั้งดูทีวีดีกว่า
อ่า
เออทีวีเสีย
คืออย่างนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวพี่คุยน้องป๊อกคุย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 จ้ะ น้องป๊อกเขาก็รู้คุยได้อะคือเขาว่าเขียนมา
ว้าวพัสดุ
เออดีอ่ะ
อืม
อ้าวอันนี้ก็น่าปลื้ม
พัสดุนั้นเหรอ
แต่ว่าเขียนเขียนมาแบบ อาจจะเพราะพี่พี่มีประสบการณ์เลยพี่ว่า
ไปเปิดในห้องหน่อยสิ
เมื่อวานที่ไม่ได้มาจัดรายการนะฮะเพราะว่าไปเช็คเรตติ้ง
ผมว่าเก่งอ่ะถ่ายทอดวิทยายุทธคลายตะข่ายมาเยอะ
เออ ไปได้วะ
พวกพี่จะได้หัวไม่ระเบิด
สาววาย
อืม
สาววายกรี๊ดหนัก
พวกพี่หัวจะบัวหัวบัวไปหมดแล้วเนี่ย
ที่เทเลอร์สวิฟเนี่ยเขาก็มีจัด
ว้าว ดูข่าวหน่อยสิ
ดีมาก ถูกต้อง
งานนะครับ ดรไมค์
ถูกถูก
หมอน่ารักเช็ค
นี่มามาพี่พี่บิดพี่ทำข่าวนี้นะพี่สามารถไปเดินซื้อเครื่องฟอกอากาศได้
โอ้ ฉันแค่ไปเล่นคอมเอง ทำไมพัสดุเยอะจัง
ให้ตัวเองนะให้ตัวเองอ่ะ
คือ
แม่นเลยหยิบสาร
เรื่องย่อ
สบงสเปรย์ อ่านจนแบบเวียนหัวไปหมดเลย
เอาอย่างนี้
ไม่แต่แต่เราได้ความรู้มันเรา
มันเป็นเรื่องคือจริงๆอ่ะ
เย
ก็ได้ความ
ไม่มี
้
รู้ไปเลยไงพี่ปอยก็ได้ความรู้พี่พี่ส่ง
อะไร
เย
รูปก่อน้ให้มัน ไอ้เจ้ายุ้ยยุ้ยยุ้ยพัสดุไลน์มาเขามา
นะมันจะมีหลายคณะแต่ที่เขาโฟกัสอยู่สองคณะหลัก
ไอ้เนี่ยไป
เย่ฉันได้ลูกบอล ล่ะ
ตามชื่อเรื่องเลยนะหมอน่ารักคนนี้เป็น
เออ
อืม
ไม่มาเขาคิดว่าเรามีไม่มี
มีการไปจีบหมอเกิดขึ้นแน่ๆ
อะไรเนี่ย
ไม่เขาคิดเหรอ แบบว่าเขาคิดเหรอว่าเราแบบ
ชื่อคนลุก
วิศวะกับหมอ
รู้กันอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบบอกพี่ไม่รู้จักเขาเลยนะ บริษัทเนี่ยทำไมพี่ปอยเอา
วิศวะเนี่ยแต่ในเรื่อง
โทษนะไปทำไมเอาคุณยอดอะไรอย่างเงี้ยบอกอ๋อไม่ก็อันนี้อ่ะอันนี้ก็เคยติดต่อดีลมาเคยแบบพูด
เรื่องนี้ครูเออาบน้ำโชว์อาบน้ำฉ่ำกันตลอดเวลา
น้องวัดนะ ว่าเคยดีลพี่มาเขาก็รู้จักพี่ปอยก็เลยเออ
เดี๋ยวพักครู่เดียวนะช่วงหน้าคุยกันต่อ
ไม่พี่แอลเขาเขาเหมือนกับว่าให้เหตุผลว่าเออก็เหมือนพี่ยอดเวลาเขาพูดเขาก็เหมือนว่าเขาก็รู้ตัวนะว่าว่าเหมือนพัสดุมัน เออ ไม่รู้อ่ะ
อืม อืม
อืม เออก็จริง
เฮ้ย เฮ้ยอย่า